สี่วันเกิดนี้นะคะเป็นดวงชะตาที่ตายยากสุดๆดวงแข็งสุดๆเลยเทพเทวดาคุ้มครองท่านนะคะถ้าอยากรู้แล้วนะคะเป็นสี่วันเกิดของท่านหรือเปล่าที่เทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะคะตายยากดวงแข็งสุดๆหนังเหนียวสุดๆเลยนะคะถ้าอยากรู้แล้วนะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูพรด้วยนะคะแล้วคอมเมนต์มานะคะว่าชีวิตเป็นอย่างที่ครูพรกล่าวหรือเปล่านะคะสี่วันเกิดที่ดวงชะตาเนี่ยถือว่าตายยากหนังเหนียวจริงๆเนี่ยดวงแข็งสุดๆนะคะเทวดาคุ้มครองคือคนเกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะในช่วงนี้ปีนี้ตายยากดวงแข็งนะคะเพราะตำแหน่งกาลโยคดีมากอังคารกับพฤหัสเนี่ยดีมากสุดๆลองมาเป็นอาทิตย์แล้วก็ศุกร์นะคะ ดวงชะตาของท่านเป็นดวงชะตาที่ไม่ล้มง่ายๆชีวิตที่ผ่านมาประสบพบเจอแต่เรื่องผิดหวังเรียกว่าดวงอึดถ้าไม่อึดไม่มานั่งคลิปของครูพรแล้วนะคะดวงชะตาเคยเสียดตายนะคะแต่คิดสั้นคิดไม่ดีกับตัวเองรอดพ้นมาได้หลายคนอยากกระทืบท่านให้จมธรณีอยากซ้ำเติมให้จมดินแต่ท่านเหมือนลูกบอลยิ่งกระทืบยิ่งเหยียบยิ่งเด้งยิ่งปาไกลยิ่งกลับมาเร็วเหมือนบุมแมลงใครด่าใครใส่ร้ายท่านใครจะกดท่านให้ต่ำท่านสามารถพลิกฟื้นพุ่งทะยานสูงกว่าเดิมได้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นยิ่งเหยียบยิ่งไม่ตายยิ่งกระหน่ำยิ่งซ้ำยิ่งเด้งสูงเป็นดวงชะตาของท่านนะคะผ่านการป่วยเกือบตายมาแล้วนะคะบาดเจ็บแบบไม่ไหวทรมานเหมือนจะตายหลายคนเนี่ยเพื่อนท่านไปแล้วแต่ท่านยังรอดดวงแข็งสุดๆอยู่ดีๆเหมือนมีโอกาสเฉียดอุบัติเหตุรถลาท่านรอดมาได้เพราะมีเทวดาคุ้มครองเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเงินความรักอะไรต่างๆที่มีปัญหาไม่รู้ว่าจะผ่านได้ไหมนะคะท่านผ่านได้แน่นอนดวงท่านไม่ตายหนังเหนียวดวงแข็งสุดๆเทวดาคุ้มครองนะคะเกิดสี่วันนี้นะคะหมั่นสวดมนต์ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจะทำให้ดวงชะตาของท่านดีมากจิตของท่านเป็นจิตมหากุศลนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะยิ่งทำยิ่งหนุนนำให้ดวงชะตาแข็งตายยากใครทำอะไรท่านไม่ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ